ติดตามสาระดีๆ รู้ทุกมุมข่าวที่น่าสนใจ หลากหลายประเด็นใกล้ตัว กับรายการเพื่อสังคมไทย โดยกองบัญชาการกองทัพไทย
สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทยนะครับในช่วงเวลานี้คุณผู้ฟังกับผมสิทธิชัยกำเนิดทองครับแล้วก็เป็นประจำที่เราจะได้ร่วมพูดคุยกันนะครับในเรื่องราวเกี่ยวกับประวัติศาสตร์นะครับของการสงครามนะครับการทหารต่างๆนะครับในพื้นที่ประเทศไทยนะครับที่เรียกว่าตอนนี้เนี่ยมีหลากหลายเรื่องราวหลากหลายซีรีส์ทีเดียวนะครับที่น่าสนใจนะครับไปร่วมพูดคุยกันนะครับกับท่านพลตรีสนิโรธธรรมยศนะครับตอนนี้อยู่ในสายแล้วนะครับสวัสดีครับท่านพลตรีสนิโรธครับ
ครับสวัสดีครับคุณสิทธิชัยครับสวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่านครับ
ครับก็เรียกว่ามีเรื่องราวของวีรกรรมนะครับในหลากหลายสมรภูมิของนักรบไทยเนี่ยนะครับวันนี้เนี่ยนะฮะก็จะชวนคุณผู้ฟังเนี่ยไปกันที่บ้านชำรากเนี่ยนะครับซึ่งเราอาจจะเคยพูดคุยในสมรภูมิที่นี่หรือว่าเรื่องราวของบ้านชำรากแล้วนะครับแต่ว่านี่ก็เป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่เรียกว่ามีความกล้าหาญเด็ดเดี่ยวทีเดียวนะครับกับสนสืบชมพูนะครับเป็นทหารนาวิกโยธินด้วยนะครับท่านครับ
ใช่ครับก็วันนี้จะขออนุญาตนำเสนอเรื่องของทหารพรานนาวิกโยธินสนสืบชมพูนะครับซึ่ง
ครับ
ก็เหยียบกับระเบิดขาขาดครับคุณสิทธิชัย
ครับ
อยู่ที่สมรภูมิบ้านชำรากจังหวัดตราดปี
อืม
2528 นะครับ
ครับ
มีความกล้าหาญมากคือในช่วงนี้เนี่ยหลายคนเนี่ยผมเชื่อว่ายังสับสนนะครับเกี่ยวกับเรื่องของวีรกรรมความกล้าหาญของทหารไทย
ครับ
ในอดีตครับเพราะว่ามีคนเข้ามาคอมเมนต์โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยน้องๆรุ่นใหม่ก็มีคนมาคอมเมนต์ว่าทหารไทยอายุ50ออกรบด้วยเหรอไทยเราไม่รบมาตั้งนานแล้วนี่เรารบครั้งสุดท้ายในสงครามเวียดนามไม่ใช่เหรอ2518 เพราะว่าเวียดนามเนี่ยแตกนะเวียดนามใต้แตก2518 แต่จริงๆทหารไทยกองพลเสือดำเนี่ยถอนกลับมากันตั้งแต่ปี2515-16
อืม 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 ครับ ครับ
แล้ว
ครับ
อเมริกาถอนกำลังหมดไทยก็ถอน2 ปีให้หลังนั่นน่ะเวียดนามใต้ถึงแตกนะครับ
ครับ
คนก็จำสับสนว่าเรารบกับเวียดนามเนี่ยมันก็คือรบกับเวียดนามในสมัยสงครามเวียดนามปี 2514 15 16 อะไรทำนองเนี้ยแต่จริงๆแล้วเนี่ยการรบกับเวียดนามเนี่ยมันไม่ได้มีแค่ครั้งนั้น
อืม ครับ
นะมันเลยจำภาพของคนรุ่นใหม่ว่านั่นน่ะคือครั้งสุดท้ายที่ไทยไปรบแล้วแต่จริงๆแล้วเนี่ยคุณสิทธิชัย
ครับ
ในช่วงหลังจากเวียดนามใต้แตก 2518 เนี่ยเวียดนามเนี่ยได้ส่งกำลังเข้ามาในกัมพูชา
ครับ
นะในช่วงประมาณปลายปี 2521 นะครับ ก็เข้ามาโค่นล้มรัฐบาลเขมรแดงซึ่งเขมรแดงเนี่ยเป็นคอมมิวนิสต์เหมือนกันกับเวียดนามนะณเวลานั้นแต่ว่ารัฐบาลเขมรแดงที่ปกครองกัมพูชาณเวลานั้นเนี่ยเป็นคอมมิวนิสต์สายจีนส่วนเวียดนามเนี่ยเป็นคอมมิวนิสต์สายสหภาพโซเวียตนะครับ
ครับ
ในช่วงปี 2021 เนี่ยสหภาพโซเวียตกับจีนซึ่งเป็นพี่ใหญ่ของโลกคอมมิวนิสต์เนี่ย มีความขัดแย้งกัน นะครับมีการปะทะกันตามแนวชายแดนจากเดิมที่กอดคอสู้กันมาด้วยกันนะครับ ปรากฏว่าเมื่อพี่ใหญ่คือจีนกับสหภาพโซเวียตแตกคอกันนะเวียดนามกับเขมรแดงก็แตกกันไปด้วย
ครับ
นะครับคราวนี้เขมรแดงเองพฤติกรรมเขาเนี่ยก็ไม่ได้น่ารักนะฮะถ้าใครศึกษาประวัติศาสตร์จะเห็นได้ว่าช่วงที่เขมรแดงเนี่ยเข้ายึดครองกรุงพนมเปญเข้ายึดกัมพูชาหลังจากที่เวียดนามใต้แตกแล้วเนี่ยปี 2518 เนี่ยกัมพูชาก็แตกนะครับลาวก็แตกปีเดียวกันหมดเลยนะครับสามประเทศกลุ่มประเทศอินโดจีนเนี่ยนะครับ
ครับ อืม ครับ
แต่ว่าในเขมรเนี่ยเขมรแดงยึดครองอำนาจเสร็จก็ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ นะพลพตเนี่ยฆ่าคนที่มีความรู้ความสามารถนักประวัติศาสตร์ปราชญ์นักปรัชญาด็อกเตอร์นักวิทยาศาสตร์ฆ่าหมดเลย
อืมครับ
นะครับถึงเป็นล้านคนถ้าเราเคยศึกษาเรื่องของการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ของเขมรแดงนะประวัติศาสตร์ของเขมรแดงของเขมรของกัมพูชาจึงหายไปไงครับคุณศิริชัย
ครับ
ณวันนี้เขมรจึงพยายามเขียนประวัติศาสตร์ขึ้นมาใหม่ เป็นประวัติศาสตร์ที่เรียกกันว่าประวัติศาสตร์ปะติดปะต่อนะเพราะว่าคนที่รู้เรื่องราวต่างๆมวยไทยลำไทยสไปต่างๆเนี่ยมันสูญหายไปในช่วงที่เขมรแดงฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ไปเกือบหมดละ
อืม อืมครับ อืม ครับ
ฉะนั้นประวัติศาสตร์เขาเลยสูญหายไปเลยเป็นศูนย์ไปเลยนะครับ
อืม ครับ
ที่เหลือจากการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์เนี่ย
อืม
ก็หนีข้ามมาฝั่งไทยมาชายแดนด้านไทยในขณะที่เวียดนามเนี่ยก็ไม่พอใจกับพฤติกรรมของเขมรแดงเพราะว่าอยู่คนละสายนะแล้วยังไปเกะกะละรานเวียดนามด้วยเขมรแดงเนี่ย
ครับ อืม ครับ
ลุกล้ำเข้าไปในเขตแดนของเวียดนามด้วยลุกล้ำเข้ามาในเขตไทยด้วยนะครับปี
อืม
2521-22 เนี่ย
ครับ
เขมรแดงเนี่ยล้ำเขตแดนแถวบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์แถวหาดเล็กจังหวัดตราดเข้ามาเข่นฆ่าพี่น้องประชาชนคนไทยพฤติกรรมเขาก็ไม่น่ารักนะเขมรแดงเนี่ย
ครับ อืม ครับ
ฉะนั้นพอเวียดนามเนี่ยเคลื่อนกำลังพลเข้ามานะจากความขัดแย้งปลายปี 2521 ครับ
ครับ
เวียดนามเคลื่อนกำลังพล 13 กองพล 150,000 กว่านาย
อืม
เข้ามายึดครองประเทศกัมพูชาโค่นล้มรัฐบาลเขมรแดง
ครับ
เขมรแดงสู้ไม่ไหวครับ สู้ได้แค่เดือนเดียวมั้งครับพอมกรา
อืม
2522 เนี่ย
ครับ
กัมพูชาแตกกรุงพนมเปญแตกนะครับ
อืมครับ
แล้วก็เขมรแดงก็หนี นะครับหนีกระเซาะกระเซิงมาจะไปทางด้านชายแดนติดเวียดนามก็ไม่ได้หนีเสือป่าจระเข้
ครับอืม
ก็ต้องหนีมาฝั่งไทยถูกไหมครับ
ครับ
ก็มาเกาะอยู่ตามแนวชายแดนไทย ตอนนั้นเนี่ยมีเขมรที่เราเรียกกันว่าเขมรสามฝ่ายตอนนั้นผมเพิ่งติดร้อยตรีใหม่ๆเลยนะ
อืม อืม
แล้วผมก็ทำหน้าที่คล้ายๆคุณศรีธิชัยนี่แหละ
ครับ
คือเขียนบทความนะฮะ
อืมครับ
สมัยนั้นมันจะมีวิทยุของกองทัพชื่อรายการเพื่อแผ่นดินไทย
ครับ
นะเราจะออกอากาศตอบโต้ฝ่ายคอมมิวนิสต์นะครับ
ครับ
เราเรียกพวกเขมรเหล่านี้ว่าเขมรสามฝ่ายทำไมมีสามฝ่ายก็คือเขมรแดงอันแรกเนี่ยนะที่เป็นคอมมิวนิสต์ที่โค่นล้มที่ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์แล้วยังมีเขมรกลุ่มที่สอง
อืม
เราเรียกกันว่าเขมรเสรี
ครับ
กลุ่มนี้เคยเป็นคู่อริกับเขมรแดงรบกันมาตั้งนานแล้วล่ะแต่ว่าพ่ายแพ้เขมรแดงยึดนครยึดเมืองหลวงได้นะครับ
ครับ อืม
เขมรเสรีเนี่ยนำโดยซอนซานเราเรียกกันว่าบางทีว่าเขมรซอนซานเขมรเสรีนะอันนี้กลุ่มที่2กลุ่มที่3คือกลุ่มเขมรศรีหนุ
ครับ
เป็นกลุ่มเขมรเจ้านะของเจ้านโรดมศรีหนุซึ่งเป็นกษัตริย์ของกัมพูชาณเวลานั้น
อืม ใช่ ครับ
3กลุ่มเนี่ยทะเลาะเบาะแว้งกันมาตลอดเลยนะจนกัมพูชานี่สิ้นชาติเลย
ครับ
นะครับแต่ว่าพอเวียดนามยกกองทัพเข้ามาก็หยุดที่จะทะเลาะกันจับมือกันชั่วคราวเพื่อต่อสู้กับเวียดนามอันนี้คือเขมร3ฝ่าย
อืม ครับ
มาอิงอยู่ชายแดนด้านไทยนะซึ่ง ไทยเราเนี่ยก็ไม่รู้จะทำยังไงนะครับเราก็ต้องการใช้เขมรพวกนี้เป็นกันชนด้วยเขมร3ฝ่ายเป็นกันชนเพราะเวียดนามตอนนั้นกำลังฮอต
อืม ครับ
ชนะสงครามเวียดนามมาโอ้โหอาวุธยุทโธปกรณ์ยึดมาจากเวียดนามใต้เนี่ยบานเลยนะครับแล้วสงครามที่เกิดขึ้นในครั้งนี้เนี่ย
อืม
ตั้งแต่ปี 2523 ที่เวียดนามเริ่มทะลักเข้ามานะปะทะกับทหารไทยที่โนนหมากมุ่นแถวตาพระยาอรัญญประเทศนะฮะ
ครับ ครับ
ช่วงนั้นผมเรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่5คุณสิทธิชัย
ครับ
มศ5นะยุคนั้นนะรุ่นท้ายๆแล้วเดี๋ยวนี้เขาเป็นมแล้วนะ
ครับ ครับ
มศ5เนี่ยก็คือชั้นสุดท้ายจะเข้ามหาลัย วันนั้นผมจำได้ผมยืนเคารพธงชาติมันยังโลกอินเทอร์เน็ตยังไม่เร็วขนาดนี้
อืม ครับ
ผมเคารพธงชาติ 8 โมงเช้าคุณสิทธิชัยเชื่อไหมอาจารย์
อืม
ปกครองบอกว่าไง
ครับ
วันนี้ขอให้นักเรียนโรงเรียนตอนนั้นผมอยู่ทวีธาภิเษก
ครับ
ขอให้นักเรียนทั้งโรงเรียนยืนสงบนิ่งไว้อาลัยให้กับทหารไทยจำนวน17นายที่เสียชีวิตที่โนนหมากมุ่นที่ถูกเวียดนามลุกเข้ามา
อืม อืม ครับ
เราถึงฮะเมื่อคืนมันมีการปะทะกันเหรอปะทะกันเมื่อประมาณแบบตี
อืม
2ตี 3เลยนะครับเนี่ยนั่นเป็นครั้งแรกๆแล้วหลังจากนั้นมาเนี่ยเวียดนามก็เริ่มรุกเข้ามาอย่างที่ช่องบกนะช่องบกเนี่ยที่มีปัญหาณเวลานี้
ครับ ครับ
ช่องโอบกนะที่สุรินทร์ที่บุรีรัมย์นี่ก็เข้านะช่องพลิกบ้านตาตุมเนี่ยปี
อืม
2526 เนี่ย เวียดนามเข้ามาล้างทั้งหมู่บ้านเลยนะครับ
ครับ
บ้านตาตุมหมู่บ้านกลายเป็นหมู่บ้านร้างเลยนะผมเพิ่งย้อนไปย้อนรอยเอาทหารผ่านศึกไปย้อนรอยตอนนี้เหลือแต่ป่าแต่ยังเหลือกำแพงวัดยังเหลือต้นไม้ต้นใหญ่ๆแต่ว่าตัวหมู่บ้านเนี่ยพินาศไปหมดละเพราะว่าทหารเวียดนามเผาทำลายนะใครหนีได้ก็หนีใครหนีไม่ได้ชาวบ้านหนีไม่ได้ก็เสียชีวิตอย่างเงี้ยนะครับ
อืม ครับ อืม ครับ
อีกจุดหนึ่งที่เข้ามาคือที่บ้านชำรากที่เรากำลังจะคุยกันอยู่เนี่ย บ้านชำรากเนี่ยมันอยู่บนเทือกเขาบรรทัดมันอยู่ในจังหวัดตราดนะครับเป็นพื้นที่ที่ติดกับกัมพูชาหลายคน
ครับ อืม
ผมเคยทำคลิปลงไปแล้วบอกว่าเฮ้ยเทือกเขาบรรทัดมันอยู่ยะลาไม่ใช่เหรอจริงๆแล้วมันมีเทือกเขาบรรทัดอีกอันหนึ่งนะฮะอยู่ที่จังหวัดตราดเป็นเทือกเขาที่กั้นระหว่างชายแดนไทยกับกัมพูชา
ครับ
เขมรแดงกับเขมรสามฝ่ายเนี่ยก็มาอิงอยู่ตรงนี้นะครับมาอิงอยู่ตรงเทือกเขาบรรทัดเนี่ย เวียดนามเนี่ยก็เลยตัดสินใจที่จะส่งกำลังเข้ามา เพื่อที่จะยึด ดินแดนไทยบริเวณเนินเขา นึกภาพออกนะครับว่าเวียดนามเนี่ยเวลาเข้ามาตีเนี่ยเขมรก็หลบไปอยู่ฝั่งไทยก็ฆ่ามาไม่ได้พอเวียดนามถอยเขมรก็ย้อนกลับไปใหม่กลับไปตีเวียดนามเวียดนามก็รู้สึกว่าเอ๊ะมันขุดรากถอนโคนไม่ได้จะทำยังไงถึงจะกวาดล้างตรงบ้านชำรากนี้ได้ก็เลยขึ้นมาบนเนินเขาสันเขาบรรทัดที่จังหวัดตราดเนี่ยนะครับ
อืม ครับ
ลึกเข้ามาประมาณเกือบ2 กิโลคุณสิทธิชัย แล้วถ้าเกิดว่าเราได้ไปเห็นที่สมรภูมิบ้านชำรากเนี่ย
อืม ครับ
เราขึ้นไปยืนบนเทือกเขาบรรทัดตรงเนี้ยมันมองเห็นจังหวัดตราดทั้งจังหวัดเลยคุณสิทธิชัย คือ
อืม
ทั้งเวียดนามขึ้นมาอยู่ตรงเนี้ยแล้วเขาเอาปืนใหญ่ยิงเนี่ยนะ
ครับ
มันถึงจังหวัดตราดเลยตัวเมืองตัวจังหวัดเลยนะ
ครับ
มองเห็นหมดเลยนะครับภูมิประเทศที่เราเรียกว่าชัยภูมินะเป็นภูมิประเทศแบบสูงข่มนะตามหลักทางทหารเนี่ยเขาเห็นเราหมดเลยและที่สำคัญคือมันเป็นเขตประเทศไทยลึกเข้ามาตั้ง2
อืม ครับ
กิโล นาวิกโยธินของเราเนี่ยนะครับหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินของเรากองทัพเรือของเราเนี่ย
อืม ครับ
ก็ยอมไม่ได้ครับที่จะให้ข้าศึกมาลุกล้ำอธิปไตย ก็ส่งกำลังพลของหน่วยนาวิกโยธินเนี่ยเข้าไปผลักดันเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในปี
อืม
2528 นะครับ
ครับ
ทหารนาวิกโยธินที่อยู่ตามหน่วยต่างๆเนี่ย ทราบข่าวเรามาแล้วล่ะว่าเวียดนามเนี่ยมายึดที่เนินเขาบนสันเขาบรรทัดที่จังหวัดตราด
อืม
แต่ยังไม่มีอะไรแต่ทุกอย่างเงียบเชียบนะทุกอย่างเป็นความลับเนาะเราเป็นทหารเราก็รู้แล้วว่าการเคลื่อนไหวทางทหารต่างๆเหมือนปัจจุบันเนี่ยที่เขาขอความร่วมมือนะไม่ให้เผยแพร่สื่อออนไลน์โลกโซเชียลต่างๆเนี่ย
ครับ ครับ อืม ครับ
นะฮะซึ่งเราก็เห็นความมีวินัยของคนไทยนะถ้าเปรียบเทียบณเวลานี้เนี่ยคนกัมพูชากับคนไทยเนี่ยเราส่องของเฟซคนกัมพูชาเนี่ยทหารของเขาเองเนี่ย
ครับ
ยังถ่ายลงเลยนะถ่ายลง TikTok นะ
<chuckles> ใช่ครับ
แต่ความมีวินัยของคนไทยณเวลานี้เนี่ย
อืม ครับ
เราจะเห็นว่ามันไม่มีข่าวออกเลยนะ
ครับ
ทั้งฝ่ายไทยเราเนี่ยคลิปที่มาส่วนใหญ่มาจาก ที่เราก๊อปมาแล้วเอามาแชร์ให้กับฝ่ายเราได้เห็นนะครับเช่นเดียวกันครับณเวลานั้นเนี่ยทางกัมพูชาทางเวียดนามเนี่ยก็ขึ้นมายึดที่เนินเขาบรรทัดภาพข่าวต่างๆอะไรเนี่ยณเวลานั้นมันยังไม่แพร่หลายนะไม่มีอินเทอร์เน็ตนะปี28เนี่ย
ครับ ครับ
อินเทอร์เน็ตต่างๆก็ยังไม่ทันสมัย
อืม
ทหารต่างๆก็เลยไม่ทราบนะครับได้แต่มีคำสั่งให้เตรียมพร้อม
ครับ
แล้วจู่ๆนะครับผมไปสัมภาษณ์ทหารผ่านศึกหลายท่านที่ขึ้นรบที่บ้านชำราก เขาให้เตรียมพร้อมก็คือนอนอยู่ที่กองร้อยอยู่นอนอยู่ที่กองพันนี่แหละนะครับกองพันทหารราบของกรมทหารวิกโยธินต่างๆเนี่ย
อืม ครับ
เตรียมพร้อม จู่ๆประมาณตีหนึ่งครับเรียกขึ้นรถครับคุณสิทธิชัย
อืม ครับ
เรียกขึ้นรถอุปกรณ์พบพร้อมครันเลยนะทั้งเป้สนามอาวุธปืนต่างๆไปเลยไปไหนทหารก็ยังไม่รู้นะ
ครับ อืม ครับ
ครับผมไปสัมภาษณ์กองพันทหารราบนาวิกโยธินที่1 กองเขาฉายาเขากระทิงดำ
ครับ
นะพวกทหารเกณฑ์เนี่ยซึ่งกำลังจะปลดประจำการเนี่ยก็หมายความว่า2
อืม
ปีนี้ฝึกมาเต็มที่แล้วนะครับ
ครับอืม
กำลังจะปลดประจำการไม่ใช่ทหารเกณฑ์ฝึกใหม่นะแต่เป็นทหารเกณฑ์ที่ฝึกมาแล้ว2
ครับ
ปีรอปลดประจำการเนี่ยขึ้นแนวหมดเลยนะครับ
อืม ครับ
ขึ้นไปพอไปถึงแนวเนี่ยทหารพูดว่าไงนะครับเพราะว่า ตอนที่อยู่บนรถเนี่ยที่เดินทางจากตัวเมืองจังหวัดตราดเนี่ยเพื่อที่จะไปที่บ้านชำรากมันมืดไงสมัยนั้นนะ
ครับ อืม
ก็ขับนั่งรถเข้าไปแล้วมันเป็นป่ายางครับมันไม่ใช่ป่ารกทึบแบบว่า ห่างไกลความเจริญเลยนะเพราะอยู่บนยอดสันเขาเนี่ยมันมองเห็นจังหวัดตราดไงใช่ไหมฮะมันก็ไม่ไกลมากนะผมไปผมยังนึกว่ามันใกล้มากเลยนะ
ครับ อืม ครับ
เขาก็นั่งรถเข้าไป เขาก็จะบอกว่าไปซ้อมรบเขาก็จะบอกทหารพอไปถึงเกือบเช้านะครับไม่นานเท่าไหร่หรอกเริ่มสว่างเนี่ย
อืม ครับ
เครื่องบิน F5 ของกองทัพอากาศไทยกำลังทิ้งระเบิดเลยนะครับ
ครับ
กำลังบินเข้าทิ้งระเบิดเนินเขาที่เป็นที่ตั้งของเวียดนามนะ
อืม
ทหารเกณฑ์เราเนี่ยพูดเลยนะว่าเฮ้ยมันซ้อมรบอะไรของมันวะเนี่ย
อืม
ฟ้าแดงทั้งฟ้าเลยนะครับคือทิ้งระเบิดใส่ข้าศึก
ครับ
ฉะนั้นหลายคนที่เข้าใจว่าเรารบครั้งสุดท้ายเมื่อปี 2518 รบกับเวียดนามที่นั่น
อืม
ไม่ใช่นะครับ
ครับ
2528 10 ปีหลังจากนั้นเรายังรบอยู่แล้วการปะทะที่ช่องบกช่องโอบกช่องพริกมาจนถึงที่บ้านชำรากเนี่ยไม่ใช่การปะทะตามแนวชายแดนอย่างที่ประเทศเพื่อนบ้านของเราเขาบอกว่าทหารไทยไม่เคยรบหรอกมีแค่ปะทะปะปายตามแนวชายแดน
อืม ครับ
การรบที่ยาวนาน 4-5 ปีเนี่ยเป็นการรบแบบเต็มรูปแบบหมายความว่ามีทั้งปืนใหญ่
อืม ครับ
มีทั้งเครื่องบินรบ มีทั้งรถถังมีทั้งรถหุ้มเกราะมีทั้งทหารราบ
อืม
เป็นการยุทธร่วมนะคุณศรีชัยคงรู้จักคำนี้นะมีการใช้เครื่องบินทางอากาศใช่ไหมครับเครื่องบินโจมตีทางอากาศมีการใช้ทหารบกเข้าตีมีการใช้ทหารนาวิกโยธินของกองทัพเรือเข้าโจมตี
ครับใช่ครับ ครับ อืม ครับ
แล้วบ้านชำรากเนี่ยมันติดกับทะเล
อืม
เขาใช้ปืนเรือของเรือรบของไทยเราเนี่ยราชนาวีไทยที่ลอยลำอยู่เนี่ย
ครับ
ยิงถล่มสนับสนุนเครื่องบินรบของกองทัพอากาศด้วย นี่คือการรบที่เรียกว่าการยุทธร่วม3เหล่าทัพที่แท้จริงเลย
อืม ครับ
นะครับฉะนั้นเนี่ย 4-5 ปีที่ผ่านมาเนี่ยที่เรารบตั้งแต่ปี 2523 เรื่อยมาจนถึงบ้านชำรากปี 2528 เรื่อยมาจนถึงช่องบกปี 2529 30 31 เนี่ยเป็นการรบแบบเต็มรูปแบบแล้วมีทหารไทยเราเนี่ยเข้าไปปฏิบัติการรบเนี่ยอย่างของกรมทหารราบที่6เนี่ยแถวช่องบกเนี่ยนะครับที่อุบลเนี่ย
ครับ อืม
ร6ร16ร23เนี่ยขึ้นกันทั้งแนวเลยนะครับและณเวลานั้นเนี่ยท่านแม่ทัพภาคที่2ณเวลานั้นที่ช่องบกเนี่ย
ครับ
ก็คือท่านพลเอกอิสรพงษ์หนุนภักดีนะซึ่งท่าน
อืม
แม่ทัพภาคที่2ณเวลานั้นก็บัญชาการรบ
ครับ
ส่วนที่บ้านชำรากเนี่ยขึ้นอยู่กับพื้นที่ของกองกำลังป้องกันชายแดนจันทบุรีตราดเป็นของกองทัพเรือ
ครับ
นะครับก็ปฏิบัติการรบหนึ่งในวีรบุรุษที่เข้ารบในครั้งนั้นที่ผมไปสัมภาษณ์มาคุณสิทธิชัย
ครับ
ชื่อว่าสนสืบชมพูอย่างที่คุณสิทธิชัยกล่าวเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับ
อืม ครับ
ท่านสนสืบชมพูเนี่ยเป็นชุดแรกๆที่ขึ้นไปนะ
ครับ
ที่ขึ้นไปอย่างที่บอกตอนแรกว่าไปถึงออกจากค่ายประมาณตีหนึ่งนะ
ครับ
ไปถึงนู่นฟ้าจะเริ่มสางเนี่ย
อืม
ก็เดินขึ้นไป ข้าศึกเนี่ยอยู่บนยอดสันเนินเราอยู่ข้างล่างครับเราต้องเดินขึ้นไปหาเขา
อืม ครับ
พอเราขึ้นไปเนี่ย ข้าศึกเนี่ยที่รออยู่ข้างบนเนี่ยเขาระดมยิงครับ
อืม
หลังจากที่เขาถูกถล่มด้วยรถถังไอ้ด้วยเครื่องบินของเราถูกถล่มด้วยปืนใหญ่ของเราแล้วเนี่ย เขาใช้วิธีการคือขุดรูอยู่
ครับ
นะถล่มเท่าไหร่เขาก็คงจะโดนบ้างแหละแต่ว่าส่วนหนึ่งเนี่ยยังคงอยู่
อื ม
เมื่อท่านสนสืบชมพูเนี่ยขึ้นไปเนี่ยจึงเกิดการปะทะครับแกบอกว่ารบกันทั้งคืน
อืม
ฟ้าแดงเหมือนกับเป็นงานมหกรรมยิงพลุ
อื้อฮือครับ
นะครับ ยิงใส่กันเรากำลังขึ้นเขาอยู่ข้างบนเขาก็ขว้างระเบิดลงมาเขาก็ยิงใส่เรานะครับ
อืม ครับ
จนกระทั่งเราสามารถขึ้นถึงยอดเนินได้ในช่วงเช้าๆพอฟ้าสางเนี่ยเราขึ้นถึงยอดเนินได้ หลุมของเขาบังเกอร์ของทหารเวียดนามกับหลุมของทหารนาวิกโยธินเนี่ยอยู่ห่างกันไม่เกิน50 เมตรครับ
โอ้ไม่ใกล้เลยไม่ไกลเลยอืม
คือมันมองเห็นอยู่ มันไม่ไกลเลยครับ
ครับ
คือมันมองเห็นกันมันขว้างระเบิดถึงกันนะครับต่างคนต่างก็ขว้างถึงกันนะครับแต่มันขว้างได้ไม่ง่ายเพราะอะไร
อืมครับ อืม
ป่ามันทึบครับ
อื
มันติดกอไผ่มันติดนู่นติดนี่ขว้างไปมันก็ไม่ถึงไง
ม ครับ
เพราะว่าป่ามันยังทึบอยู่แต่รบกันไปประมาณ5 วันครับท่านสนสืบชมพูเล่าให้ฟังว่าป่านี่เตียนโล่งเลยนะครับ
อืมครับ
ไอ้ต้นพงต้นไผ่ที่ขึ้นไปครั้งแรกเนี่ยนะ
ครับ
ไม่เหลือเลยเพราะว่ามันถูกกระสุนปืนใหญ่มันถูกลูกปืนคอมันยิงถล่มกันจนกระทั่งมันกลายเป็นโล่งเลยมองเห็นกันเลยคราวนี้
โอ้โฮ ครับอืม
นะครับก็ใช้ ปืนเนี่ยยิงเข้าใส่กัน จนกระทั่งพอตกกลางคืนเนี่ยแล้วคุมเชิงกันอยู่ข้าศึกเนี่ยได้เข้ามาวางระเบิดอยู่ตามแนว
อืม
ท่านสนสืบชมพูท่านก็ได้รับคำสั่งว่าให้ออกไปลาดตระเวน
ครับ
ท่านก็ค่อยๆออกไปลาดตระเวนคืบคลานออกไปให้ใกล้แนวของข้าศึกที่สุดพอไปถึงช่วงหนึ่งเนี่ยใช้เดินนะเดินแล้วย่องเข้าไปย่องเข้าไปปรากฏว่าแกเหยียบระเบิดลูกแรกก่อนครับ
ครับ
ระเบิดลูกแรกที่แกเหยียบเนี่ยเขาเรียกระเบิดฝักข้าวโพด
อืม
ฝักข้าวโพดหมายความว่ามันเป็นแท่งเหมือนข้าวโพดเลยนะครับเหมือนฝักข้าวโพดเลยพอเหยียบแล้วเนี่ยไอ้ตัวข้าวโพดเนี่ยเม็ดข้าวโพดมันจะแตกออกครับมันจะเป็นสะเก็ดแต่ไอ้ตัวข้าวโพดเนี่ยคือเหล็ก
ครับ
เพราะมันเป็นระเบิดเหล็ก สะเก็ดมันจะกระจายออกเลยท่านสนเหยียบก่อน
อืม
แล้วก็มีความรู้สึกว่าเจ็บที่ขาซ้าย ก็เอามือจับจับดูเปียก
โอ้โฮครับ
เย็นๆเลือดครับเลือดแกไหลออกมา
อือฮึ ครับ
ตอนแรกแกเข้าใจว่าแกเหนียวนะเพราะแกไม่ล้มไง
ครับ
<laughs> แกบอกว่าเฮ้ยพอจับดูเฮ้ยมันมีเลือดเย็นๆเอาไม่เหนียวนี่หว่าแกก็พูดเล่าให้ผมฟังนะ
อืม <chuckles> ครับ
พอไม่เหนียวแล้วตกใจครับด้วยความตกใจก็เริ่มถอยกลับ
อืม
แล้วหันไปมองรอบตัวเนี่ย
ครับ
มันเป็นดงระเบิดครับมองเห็นมีแต่ระเบิด
โอ้โฮ
แกเล่าให้ฟังว่าระเบิดเหมือนแปลงผัก
โอ้โฮ
แปลงผักหมายความว่าถ้าเหยียบลูกที่หนึ่งแล้วก้มลงเอามือยันพื้นเนี่ย
ครับ
มือเนี่ยจะไปเจอลูกที่สอง
อื้อฮือ
แล้วถ้าล้มลงไปเอาหัวไหล่ลงไปด้านขวามือไปทับอีกทีนึงเนี่ย หัวไหล่จะไปเจอลูกที่สาม
ครับ
ไอ้คนที่วิ่งเข้ามาช่วยจะมาเหยียบลูกที่สี่ เห็นไหมฮะมันเป็นแปลงผักจริงๆเขาเรียกว่าสนามทุ่นระเบิด
อืม ครับ
นะครับพอแกโดนขนาดนี้เนี่ยแกก็ผันกลับก็ไปเหยียบลูกที่สองไงครับ แต่ลูกที่สองเนี่ยเขาเรียกตลับกวนอิม
อืม อืมครับ
ตลับกวนอิมเนี่ยมันจะคล้ายๆกับเป็นตลับยาหม่อง
ครับ
อันเนี้ยเขาเรียกว่าระเบิดตัดขา
อืม
คือพอเหยียบแล้วเนี่ยขาจะขาด
ครับ
นะครับไม่ได้ตั้งใจที่จะสังหารให้ตายหรอกตั้งใจที่จะทำให้ขาขาด ตรงเนี้ยที่แกโดนคือตลับกวนอิมลูกที่สองนะ
ครับ
ลูกที่สองนี่คือขาแกขาดแต่แกไม่รู้ตัวไง
อืม ครับ
เพราะว่าแกกระเด็นนะ
อืม
แรงระเบิดเนี่ยมันถีบให้แกกระเด็นไปแล้วแกก็บอกว่าหน้าตาแกก็ดำหมดขี้ฝุ่นขี้อะไรต่างๆเต็มไปหมด
ครับ
ก็ยังจะลุกขึ้นต่อ พอลุกขึ้นต่อเนี่ยมันเดินไม่ได้แล้วเพราะขาไม่มีแล้วไง ขาซ้ายที่เหยียบเนี่ย
อืม ครับ
ไอ้ขาที่โดนลูกแรกเนี่ยนะแล้วไปโดนลูกที่สองเนี่ยแกก็เลยล้ม
ครับ
พอล้มลูกน้องแกก็มองหาแต่ก็ถามว่าพี่พี่เป็นไง แกก็ตอบว่าเฮ้ยขาหายไปแล้วว่ะ
อืม อืม
คราวนี้ลูกน้องก็ค่อยๆคลานเข้ามาเพราะว่ามันยังมีระเบิดอีกเต็มไปหมดเลย
ครับ
นะเขาก็ค่อยๆลากแกมาลากแกมา พอลากแกมาเนี่ย มีเสียงเกริ่นมาว่าตายแน่นอนตายแน่นอนเจอไปสองลูกแกตายแน่นอน
อื้อฮือ
พูดอย่างนั้นเลยนะ
ครับ
แต่คราวนี้เนี่ยเสนารักษ์เนี่ยเขาก็เอามอร์ฟีนฉีดให้แก
ครับ
แต่ตัวแกเนี่ยดำไปหมดแล้วนะเพราะเจอลูกที่สองนี่ฝุ่นเฟินเต็มไปหมดแล้ว
ครับ
เขาเข้าใจว่าแกตาย
อืม
เขาก็เลยเอาแกเนี่ยไปนอนอยู่ริมบังเกอร์
ครับ
แล้วเอาผ้าใบปิดไว้ คิดว่าแกตายแล้ว
ครับ
แกก็นอนฝนก็ตก
อื้อฮือ
แกก็เลยนอนแต่แกไม่เจ็บเพราะว่ามอร์ฟีนมันยังมีฤทธิ์อยู่
ครับ
ส่วนทุกคนเขาก็หลบกันหมด เพราะว่าข้าศึกเริ่มระดมยิงมาใหม่เพราะเราเหยียบกับระเบิดแล้วนี่เขารู้แล้วนี่ว่าเราอยู่ตรงนี้
ครับ ว่าเรามาอืมๆครับ
เขาก็ยิงสวน
ครับ
ปรากฏว่า ผู้บังคับกองร้อยก็ชักสงสัยว่าเฮ้ยมันตายหรือยังวะ ก็ให้ลูกน้องเนี่ยไปเปิดผ้าใบแกก็มองลืมตามองไอ้คนที่มาเปิดผ้าใบบอกยังกูยังไม่ตาย
อืม
เขาก็บอกเอ้ายังไม่ตายเลยพี่เขาก็เลยลากแกลงมา
ครับ
นี่คือเรื่องราวของท่านสนสืบชมพูนะครับหลังจากนั้นเขาก็ลำเลียงแกลงมาข้างล่างมาตัดขา
อืม ครับ
นะครับ
อืม
วีรกรรมของนักรบเหล่านี้ครับคุณสิทธิชัยผมเชื่อว่า
ครับ
คนรุ่นใหม่เนี่ยไม่ทราบ
ใช่ครับ
นะยัง จำเลยที่ว่าเฮ้ยเรารบครั้งสุดท้ายโอ้โหนานมากเรา60กว่าปีมาแล้ว2515 16จริงๆแล้วเนี่ย2530 2531เนี่ยเรายังรบอยู่เลยและเป็นการรบแบบเต็มรูปแบบด้วยฉะนั้น
ครับ อืม
อยากให้คนรุ่นใหม่นะครับหรือใครที่ยังไม่เคยทราบประวัติศาสตร์ได้รำลึกว่าทหารไทยเหล่านั้นเนี่ยเป็นนักรบครับ แล้วก็เป็นนักรบที่มีความเก่งกล้าสามารถพร้อมที่จะสละทุกอย่างเพื่อผืนแผ่นดินไทย
อืม
เสมอนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่เราเนี่ยได้เห็นมาตลอดแล้วแม้กระทั่งในปัจจุบันในพื้นที่ต่างๆเราก็ยังคงพร้อมที่จะปกป้องพิทักษ์รักษาผืนแผ่นดินไทยทุกตารางนิ้วครับผมครับคุณสิทธิชัยครับ
ครับก็เป็นอีกหนึ่งวีรกรรมนะครับของสนสืบชมพูนะครับทหารพรานนาวิกโยธินนะครับในสมรภูมิที่บ้านชำรากที่จังหวัดตราดนั่นเองนะครับซึ่งอย่างที่ท่านพลตรีสันนิโรธบอกไว้นะครับว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะ ยังไม่ทราบเลยอย่าว่าแต่น้องๆเลยครับผมเองเนี่ยก็เพิ่งจะทราบเหมือนกันนะว่าจริงๆแล้วเนี่ยในส่วนของประเทศไทยของเราเองเนี่ยนะครับยังคงมีสงครามอย่างต่อเนื่องแล้วก็เป็นสงครามแบบเต็มรูปแบบด้วยนะปี2518เนี่ยผมยังไม่เกิดแต่ว่า2528เนี่ย
2028ใช่ครับ
ผมยังเด็กๆอยู่เลยนะตอนปี2518ที่บอกไว้เนี่ยก็คือหลายคนอาจจะจำแค่สมรภูมิครั้งนั้นหรือว่าการรบครั้งนั้นนะฮะแต่จริงๆแล้วเนี่ยยังยาวนานอยู่นะครับยังไม่ได้หมดไปแต่อย่างไรนะครับครับก็วันนี้ก็ถือว่าได้รับทราบนะครับในเรื่องราวของประวัติศาสตร์นะครับของนักรบไทยนะครับเพื่อที่จะได้ถ่ายทอดนะครับให้กับน้องๆนะฮะเยาวชนคนรุ่นหลังเนี่ยนะครับให้ได้ภาคภูมิใจในการที่เราเนี่ยเป็นคนไทยแล้วก็มีนักรบนะครับที่เรียกว่าเป็นบรรพบุรุษนักรบไทยที่กล้าหาญแบบนี้ให้เราได้จดจำแล้วก็เราได้เชิดชูบุคคลเหล่านั้นด้วยนะครับในวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับท่านพลตรีสันนิโรธธรรมยศนะครับที่ร่วมพูดคุยในวันนี้ด้วยนะครับขอบพระคุณมากครับท่านครับ
ครับ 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 ครับผม ครับผมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับและทั้งหมดนี้คือเรื่องราวที่เราติดตามนำมาฝากกันนะครับในช่วงเวลาของรายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทยครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วผมสิทธิชัยกำเนิดทองทีมงานรายการทุกท่านลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะครับและคุณผู้ฟังก็สามารถที่จะตามรับฟังรายการย้อนหลังกันได้นะครับทาง YouTube Rtarf Podcast นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
เสียงนี้ มีชีวิตที่ต้องช่วยเหลือ เสียงนี้ต้องการความรวดเร็ว เสียงนี้ ไม่ได้เปิดเล่นๆ ได้ยินเสียงนี้อยากให้เปิดทาง เพราะหนึ่งชีวิตของเขา เป็นหนึ่งชีวิตที่เป็นที่รักของใครอีกหลายคน ผู้ป่วยฉุกเฉินโทร สายด่วน 1669 ให้ทางเท่ากับช่วยชีวิต ด้วยความปรารถนาดีจากกองบัญชาการกองทัพไทย